โอ้ยมันจะเห่าอะไรนักหนาเนี่ยหนวกหูมากเลยแม่จะทนไม่ไหวแล้วนะพี่แชมป์
แม่เราต้องไปคุยรู้เรื่องแล้วแหละ
ไม่ไหวแล้วนะหมวยพี่ทนไม่ไหวแล้วนะหมวยช่วยทำให้น้องหมาของหมวยเนี่ยเห่าน้อยลงหน่อยได้ไหม
มันเห่าเสียงดังมาก เห่าดึกดึกดื่นเห่าทั้งคืน ผมนอนไม่หลับเลย
พี่ก็นอนไม่หลับเหมือนกันหมาอะไรอ่ะเห่าอยู่ได้ทั้งคืนรักหมาก็เข้าใจแต่เลี้ยงทั้งฝูงแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันทั้งกินฉี่กินอื้อหมาเหม็นฟุ้งเต็มซอยไปหมดเดือดร้อนรำคาญไปทั่วแบบนี้ต้องร้องเรียน
มันจะอะไรกันนะกันหนาฉันก็รักหมาของฉันแล้วใครจะทำไม อยากจะร้องเรียนก็เชิญเอาเลย เอาให้เต็มที่ หมาก็ต้องเห่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วปะเรื่องแค่นี้ทำไมไม่เข้าใจ ถ้าไม่อยากได้ยินเสียงหมาเห่าก็อุดรูหูไว้สิ
คุณเลี้ยงหมาพวกเราก็เข้าใจแต่นี่เสียงมันเห่าดังมากเราเป็นเพื่อนบ้านกันน่ะทำไมคุณไม่รู้จักเกรงใจพวกเราบ้างเห่าเสียงดังทั้งวันทั้งคืนใครจะไปทนไหว
ทนไม่ไหวก็ย้ายออกไปสิ
เฮ้ยทำไมคุณพูดงี้วะ
ถ้าหมามันเห่าเสียงดังมาก สร้างความรำคาญให้เพื่อนบ้านสม่ำเสมอ เขาจะนอนก็พักผ่อนได้ไม่เต็มที่ สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ผู้อื่น จะมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ
เฮ้ย มีกฎหมายแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันเลี้ยงอยู่ในกรงบ้านฉันนะ
เลี้ยงอยู่ในกองบ้านคุณแต่เสียงมันบ้านผมนี่
ก็หมวยรักหมา อยากเลี้ยงหมาต้องทำยังไงอะ
รักหมาก็ต้องดูแลให้ดี ดูแลทั้งความสะอาด ทั้งกลิ่นอึกลิ่นฉี่ของหมานะครับ และคุณก็ต้องดูแลให้น้องหมาส่งเสียงรบกวนเพื่อนบ้านให้ได้น้อยที่สุด
แล้วจะทำยังไงไม่ให้หมามันเห่าล่ะ
ตอนนี้เขามีปลอกคอเสียงอัลตราโซนิกเพื่อรบกวนการเห่าของน้องหมา น้องหมาจะลดการเห่าลงไปเองครับ
ปลอกคอเสียงอัลตราโซนิกแล้วคนจะหนวกหูหรือเปล่าพี่แชมป์
อ๋อ คนไม่ได้ยินเหรอคะแม่ แต่มีปลอกคออีกแบบนะครับพี่หมวย เป็นปลอกคอสมุนไพรหอมระเหย
อ๋อ รู้อย่างนี้หมวยหามาให้น้องหมาใช้ตั้งนานแล้วค่ะ หมวยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่เลี้ยงหมาแล้วไปสร้างความรำคาญให้กับทุกคนค่ะ เดี๋ยวหมวยจะต้องรีบสั่งปลอกคอมาให้น้องหมาของหมวยแล้วค่ะ หมวยจะเก็บกวาดทำความสะอาดกรงให้เอี่ยมเลยค่ะ
เออน้องหมวยพี่ฝากซื้อปลอกคอลดเสียงหมาเห่าหนึ่งอันสิ
อ่ะแล้วพี่เสือจะไปทำอะไรอะคะที่บ้านพี่เสือไม่ได้เลี้ยงหมาซะหน่อย
พี่จะไปให้เมียที่บ้านใส่นะสิ มันบ่นเก่งจริงๆเลย